สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ คลิปนี้นะผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ soundbar น้องเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากตระกูลซีรีส์ Klipsch Cinema Soundbar นะครับผม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็คือ Klipsch Cinema 400 นั่นเอง โดยในซีรีส์นี้นะครับยังมีรุ่นพี่อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Klipsch Cinema 600 ที่คุณชานมได้เคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้ว สามารถไปรับชมกันได้ครับ แต่สำหรับเจ้า Klipsch Cinema 400 เครื่องนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมจะมารีวิวไล่เรียงแต่ละส่วนให้ดูกันเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือของภายในกล่อง Klipsch Cinema 400 นะครับผมก็นี่จะประกอบไปด้วยแน่นอนครับ ตัวลำโพง soundbar นะครับแท่งยาวๆแบบนี้ มีลำโพงซับวูเฟอร์นะครับซับวูเฟอร์ไร้สายฮะแล้วก็รีโมทมีสาย HDMI มาให้นะครับผมก็ไม่ต้องไปหาซื้อนะฮะมีคู่มือการใช้งาน มียางรองตัว soundbar มาให้นะครับและสุดท้ายนะครับผมก็สายไฟทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับจะมีอย่างละ 2 เส้นให้ไปเลือกใช้งานได้ตามที่ต้องการเลยครับ มาดูที่ดีไซน์กันครับ เจ้า Cinema 400 เครื่องนี้นะครับ มีความยาวของตัวเครื่องอยู่ที่ 115 เซนติเมตร มีขนาดความสูงอยู่ที่ 7.5 เซนติเมตรนะครับ เหมาะกับนำไปใช้ร่วมกับทีวีขนาดตั้งแต่ 42 นิ้ว ได้จนถึง 55 นิ้วอย่างลงตัวเลยครับ วัสดุของตัวเครื่องนะครับจะทำมาจากไม้นะครับแบบเดียวกับลำโพงไฮไฟนะฮะหรือลำโพงฟังเพลง ที่จะให้คุณภาพเสียงได้ดีกว่าลำโพง soundbar ทั่วไปที่ทำมาจากวัสดุพลาสติกนะครับบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีในส่วนของผ้าตะข่ายสีดำนะฮะครอบคลุมตัวลำโพงหลักไว้ และก็จะมีในส่วนของไฟแสดงผล LED นะครับเป็นแบบแนวตั้งนะฮะที่จะไว้สำหรับแสดงระดับความดังของเสียงนะฮะระดับความดังของซับวูเฟอร์และด้านบนนะครับผมก็ยังมีในส่วนของจอแสดงผลที่จะไว้แสดงผลสัญญาณ Input รวมถึงระบบเสียงต่างๆ ที่กำลังเล่นอยู่นะครับและก็จะมีปุ่มนะฮะสำหรับไว้เปิดปิดเครื่องเปลี่ยนสัญญาณ Input และปุ่มสำหรับเพิ่มลดเสียงนั่นเองครับภายในตัว soundbar นะครับผมก็จะมีลำโพง Mid Range นะครับที่ผลิตมาจากวัสดุแบบ fiber composite นะครับเป็นลักษณะแบบวงรีนะครับขนาด 3 นิ้วจำนวน 2 ดอก อยู่ที่หน้าเครื่องบริเวณใต้ผ้าจุดนี้นะฮะและที่ด้านข้างของตัวเครื่องทั้ง 2 ด้านนะครับก็ยังมีลำโพง tweeter ขนาด 1 นิ้วนะครับเป็นแบบโดมผ้านะครับภายใต้การดีไซน์ในแบบที่เรียกว่า Tractic Horn นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Klipsch นะฮะที่จะช่วยให้แผ่เสียงแหลมในกระจายไปสู่ผู้ฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับมาที่ซับวูเฟอร์นะครับผมก็ตัวตู้เนี่ยจะทำจากวัสดุไม้แบบเดียวกับตัวลำโพง soundbar นะครับและตัวของเขาเนี่ยยังเป็นซับวูเฟอร์แบบ active นะเป็นแบบไร้สายด้วยนะครับที่จะมีภาคขยายในตัว ซึ่งด้านล่างนี้นะครับจะมีนี่ตัวดอกลำโพงนะฮะที่จะมีขนาดหน้าดอกเนี่ยอยู่ที่ 8 นิ้วนะฮะและตรงนี้ก็จะเป็นท่อคายเบสเพื่อให้เสียงเบสเนี่ยลงลึกแผ่กระจายได้ทั่วห้องมากขึ้นนั่นเอง โดยลำโพงชุดนี้นะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็เลยจะกลายเป็นในรูปแบบที่เรียกว่า 2.1 Channel นั่นเองครับให้กำลังขับรวมอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับ ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 35 เฮิรตซ์จนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ และที่สำคัญนะครับ ยังรองรับระบบเสียงที่เรียกว่า Dolby Audio นะครับ สามารถใช้รับชมแอปพลิเคชันอย่าง Netflix หรือ Apple TV ได้อย่างครบครันเลยครับสำหรับช่องเชื่อมต่อนะครับ Klipsch Cinema 400 เครื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้มี HDMI in มาให้นะครับ แต่ว่าจะให้มาเป็น HDMI ARC แทน สามารถเชื่อมต่อกับทีวีนะครับ ส่งเสียงย้อนกลับจากทีวีมาที่ตัว soundbar ได้เลย ส่วนช่องต่ออื่นๆนะครับก็จะได้แก่ Optical นะฮะ AUX 3.5 มิลลิเมตรมีช่องต่อ Subwoofer out นะครับและที่สำคัญนะยังรองรับการเชื่อมต่อไร้สายแบบบลูทูธอีกด้วยครับทีนี้เรามาฟังเสียงทดสอบของเจ้า Klipsch Cinema 400 กันครับ เสียงสำหรับการดูหนังจาก Klipsch Cinema 400 นะครับจากที่ผมได้ทดสอบกับภาพยนตร์เรื่อง Hobbs and Shaw นะฮะก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดนะที่มีความชัดเจนนะครับเสียงปืนยิงไล่ล่ารวมถึงเสียงรถขับแซงกันไปมาเนี่ยก็ให้เสียงที่ดุดันนะครับมีมิติเสียงโยนไปมาซ้ายขวาแบบสเตอริโอได้เป็นอย่างดีเลยครับส่วนเสียงเบสจากเครื่องยนต์นะรวมถึงเสียงเบสจากระเบิดต่างๆเนี่ยก็ถือว่าลงลึกได้ในระดับที่ดีทีเดียวใครที่ชอบดูหนังแบบแอคชั่นเนี่ยต้องถูกใจ Soundbar ตัวนี้กันอย่างแน่นอนครับ มาทดสอบกับการเล่นเกมกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าเสียงจาก Soundbar รุ่นนี้เนี่ยทำให้เราเล่นเกมได้สนุกขึ้นมากกว่าเสียงจากลำโพงทีวีอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะเสียงตัวละครพูดต่างๆเนี่ยรวมถึงเสียงเตะต่อยกระทบกระทั่งกันนะครับก็ให้เสียงที่มีความหนักแน่นรวมถึงเวลาต่อสู้นะฮะหลบไปมาซ้ายขวาเนี่ยก็โยนเสียงออกมาได้ดีนะครับเรียกว่าเล่นเกมได้สนุกขึ้นจริงๆครับ
Hey, I did that grocery shopping your mom wanted, but she's wondering where you are. Dinner's almost ready. Crap. Okay, I'll try to wrap this up. Thanks, man.
สำหรับการฟังเพลงในรูปแบบดนตรีสดหรือคอนเสิร์ตนะครับเรื่องเสียงเบสเนี่ยเรียกว่าหายห่วงเลยครับให้เสียงของกระเดื่องนะจากกลองชุดเนี่ยได้ดีเลยทีเดียว mid bass เนี่ยมีความคมชัดหนักแน่นนะครับในส่วนของเสียงร้องเสียงกีตาร์นะหรือว่าเสียงเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยก็สามารถให้รายละเอียดของเสียงที่ดีมีความจัดจ้านนะครับตามสไตล์ของ Klipsch เลยครับ
ภาพสะท้อนทุกครั้งที่เราสบตา ยังเป็นฉันและเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง
สำหรับการฟังเพลงทั่วไปนะครับเจ้า Klipsch Cinema 400 เครื่องนี้เนี่ยจะให้เสียงร้องที่ค่อนข้างชัดนะฮะรวมถึงเสียงเบสเนี่ยที่หนักแน่นนะครับจะเหมาะกับการนำไปฟังเพลงอย่างเช่นเพลงร็อกนะฮะรวมถึงเพลงที่มีจังหวะสนุกๆเนี่ยต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเรานำไปฟังเพลงทั่วไปนะอย่างเช่นเพลงป๊อปเพลงฮิปฮอปนะฮะหรือเพลงที่เน้นเสียงร้องต่างๆเนี่ยอาจจะมีความจัดจ้านของเสียงนะที่มากกว่าปกติสักเล็กน้อยนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องทำการปรับลดนะฮะเสียงเบสลดลงบ้างเพื่อให้เราสามารถฟังเพลงได้แบบผ่อนคลายได้แบบนานๆไม่ล้าหูนั่นเองครับ
ไหมเป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่
สรุปนะครับ เจ้า Klipsch Cinema 400 เครื่องนี้เนี่ยเป็นลำโพง soundbar ในรูปแบบ 2.1 Channel ที่ให้เสียงนะที่ดุดันจัดจ้านสไตล์โรงหนังเลยครับ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการหาลำโพง soundbar นะครับไปอัปเกรดระบบเสียงจากทีวี ไว้สำหรับดูหนังนะเล่นเกมหรือฟังเพลงเนี่ยได้อย่างครบครันในเครื่องเดียวเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาของเจ้า Klipsch Cinema 400 เนี่ยอยู่ที่ 16,900 บาท สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และ Facebook Fanpage Sound Republic กันได้เลยครับ และนี่ก็คือรีวิว Klipsch Cinema 400 Soundbar ที่ผมนำมาฝากทุกคนกันในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ